สมาร์ทโฟนรุ่นแรกของโลก หลายคนอาจจะเข้าใจว่า iPhone ของ Apple คือสมาร์ทโฟนเครื่องแรกของโลก แต่อาจจะไม่เคยรู้มาก่อน ว่าก่อนหน้านี้เมื่อปี หนึ่งเก้าเก้าสอง ไอ บี เอ็ม ได้ร่วมมือกับ Bell South ผลิตอุปกรณ์ พี ดี เอ ที่ชื่อว่า ไอ บี เอ็ม Simon Personal Communicator ที่ใช้ระบบอินเทอร์เฟซแบบผสมทั้งหมด ตัวเครื่องมีขนาดใหญ่สีดำ ไม่มีปุ่มกดเลย มีแต่แป้นพิมพ์ ใช้งานด้วยการจิ้มลงไปบนหน้าจอ โดยเริ่มวางจำหน่ายเฉพาะในสหรัฐอเมริกา เมื่อวันที่ สิบหก สิงหาคม หนึ่งเก้าเก้าสี่ โดยมีราคาอยู่ที่ แปดร้อยเก้าสิบเก้า ดอลลาร์ หรือราวๆ สามหมื่น บาท และทำยอดขายได้ประมาณ ห้าหมื่น เครื่อง ก่อนที่จะเลิกจำหน่าย ในเวลา สอง ปีหลังจากนั้น น่าจะเป็นราคาที่สูงเกินไปในยุคนั้น บวกกับการใช้แบตเตอรี่ที่สามารถอยู่ได้เพียง หนึ่ง ชั่วโมงเท่านั้น ทำให้ไม่ค่อยได้รับความนิยมเท่าที่ควร แต่ด้วยคุณสมบัติของไซมอนทำให้หลังจากเวลาผ่านไป ยี่สิบ ปี ก็ถูกยกให้เป็นสมาร์ทโฟนรุ่นแรกของโลกเลยทีเดียว ติดตามตอนใหม่ได้ในครั้งต่อไป ฝากติดตามด้วยนะครับ